นี่เป็นเกมที่ทำให้ผมรู้สึกว่า แย่งหาโคตรพ่อ เรื่องมีอยู่ว่าวันนี้ผมกะจะเล่นซาต้าลง rank เพื่อรื้อฟื้นตำนานเม็ดมะกรูด แล้วผมก็กะว่าจะทำคลิป mage ลงช่องด้วย เพราะว่าช่องกูไม่มีคลิปไหนที่เล่น mage เลยไงไอ้เหี้ยการที่เราจะเล่น mage ได้นั้นฝีมือเก่งอย่างเดียวใช่ว่าจะพอ คือมึงต้องมือไวด้วยไม่งั้นก็ไม่ทันแตกไอ้สัสแบบนี้ไงเล่าแม่ขอโทษนะพี่ชาย reflex ของฉันน่ะมันเร็วกว่านายเยอะ ผมที่กด mage ก่อนก็คิดว่าเดี๋ยวไอ้คนหน้าด้านมันก็ย้ายไปเล่นตำแหน่งอื่น พวกเราก็เลยแบนตัวกันปกติไม่มีอะไร แต่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสไอ้คนแรกเป็นพิเศษ ใช่แล้วครับมันแย่งตำแหน่งผมไปไม่พอ มันแย่งซาต้ากูไปด้วยไอ้แม่ วันนี้กูว่าจะมาอัดคลิป mage ลงช่องชิวๆนะ แต่อย่างว่าแหละกูมาราชาคอนเทนต์นี่ไอ้เหี้ยผมที่โดนปัดสายไล่ส่งมาเล่น carry ก็เลยหยิบทวยหัวคอนไปยิงหัวพ่อ เพียงแค่เจ้าจะเก็บเม็ด เจ้าถึงก็ต้องแย่งเลนข้าเลยกันนั้นหรือเริ่มเกมมาผมได้เดินดุ่มๆเพื่อไปเคลียร์ creep ที่เลนกลางเพื่อดัดสันดานไอ้ซาต้าหัวกรวยที่มันแย่งตำแหน่งกูไงแม่เลยซาต้าที่กำลังหนีลูกปืนมาทางผม ผมก็เลยเข้าไปช่วยแล้วก็ต่อกรกับเอลสุแต่ทว่ามันก็ทำอะไรผมไม่ได้เพราะว่าผม warp กลับบ้านก่อนแล้วกูจะมาช่วยมันทำไมวะแม่เอ้ยเลนมังกรเหมือนจะมี fight ผมได้เข้าไปเคลียร์ creep ปกติ แต่ทว่าแก๊กทีมเขาเหมือนจะมีมวย เพื่อที่จะดับมั่นไอ้แก๊กหัวดวย ผมกับทาชิได้ใส่สุดแต่ว่ากูไม่ได้ kill เลยสักตัวแม่ fight หน้ามังกรเราสามารถล้านมังกรมาได้ ผมสามารถเก็บ kill ไอ้ทูรวยหัวเคนแล้วก็ระเบิดสมองหมาใน แล้วก็ไม่ลืมที่จะเอาแท่งตอร์ปิโดยัดรูจักรวาลไอ้แก๊กหัวคูจะหนีไปไหนครับพี่แสนเซิร์ฟมาให้พวกผมรุมเกซะดีๆหนุ่มนะหนุ่มนะซายหยอดสุดเด๋ดิเลนบนบวกโคตรเดือดอะแต่ว่าซาต้ามึงทำคู่คือมึงแย่งตัวแย่งตำแหน่งคนอื่นอะมึงก็เล่นให้มันดีๆหน่อยดิลูกหนอแตกเลยแต่ดูเหมือนว่า mage สาวฝ่ายตรงข้ามเขาจะห้าวยิ่งนัก พวกผมเลยลงแขกแล้วแตกในจนสามารถเก็บ kill ไอ้แก๊กหน้าหีมาได้ซาต้าน้องรักของพี่ดวงฤทัยและคำพูดนี้พี่ขอมอบให้เจ้า ไม่ว่าจะ fight เลนกลางหรือเลนบน ตัวพี่นั้นก็ไม่เคยเห็นน้องซาต้าโบยบินขึ้นสู่ท้องนภาเลยสักครั้ง ส้นตีนมึงก็มาบินสร้าง damage ให้เพื่อนบ้างก็ได้ซาต้าเก็บไว้บินเกมหน้าแงนติมึงไงสัสหลังจากที่พี่ดุด่าว่าร้ายน้องซาต้าไป มันถึงเพลาแล้วที่น้องซาต้าจะโบยบินขึ้นสู่ท้องนภาอย่างสง่างาม ช่างสง่างามจริง ๆ งามไส้ไอ้สัสผมที่ดักพุ่มก็เลยเข้าไปเปิดก่อนเลยได้ปูดลิเลน่าไอหมาขี้เลื้อนไอ้ยี่ fight นี้ข้าศึกพยายามจะตีแผ่กรุงศรีแต่ตัวข้านั้นก็ได้พลาดโดนแก๊กฟิกดูดก็เลยได้ warp กลับบอกแต่ตัวพี่นั้นก็ไม่เคยนึกเสียใจเลย เพราะว่าพี่ได้นึกถึงใบหน้าของน้องซาต้าที่จะขับไล่ศัตรูออกจากแผ่นดินไทย ฝากล้างแค้นให้พี่หมื่นด้วยนะน้องซาต้า ซาต้าเม็ดฟ้ากูมันเป็นไข้หวัดนกหรือเปล่าวะไอ้คูไอ้ก้อนไขมันทีมเขารู้สึกว่าจะห้าวมาก ผมก็เลย dash แล้วก็ไล่ยิง แล้วก็ให้เพื่อนลุมเกจนสามารถเก็บ kill แก๊กทีมเขามาได้ หลายรอบแล้วมึงอะแก๊กไอ้ fight หลังมังกร ผมเห็นใบตัวทีมเขาเจ็บมาก ผมก็เลย dash แล้วก็ ulti แล้วก็ flick พูดง่ายคือว่ากูใส่หมดตัว แล้วก็ให้ทาชิเก็บงานมาได้ แต่ก็ไม่วายทีมเขาได้มาซ้อน ผมโดนไอ้หมูตอน flicker ดูดแต่ว่าผมก็สวนแล้วก็ให้อเจ้าเก็บ kill มามาได้ไอ้อ้วนเอ้ยลายต่อไปก็มึงไงทูโรยหัวเค้นไอ้แกหลังจากที่เราชนะ fight ทีมเราก็พยายามจะตีป้อมเพื่อจะขึ้นบ้านทีมเขา แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าเอลสูโคตรพ่อ หลังจากที่อเจ้าเกิดมาจากบ่อแล้วอเจ้าก็ไม่แยแสพวกพี่เลยอเจ้าไม่เคยคิดจะรักคิดจะห่วงพี่หมื่น เอาแต่เลือกเดินตามทางของตัวเองอเจ้าได้อยู่เลนล่างยาวราวกระปุกผักตัวพี่นั้นก็ไม่อาจพูดอะไรได้ เพราะว่าตัวพี่นั้นก็กันบ้านสุดชีวิตยายอเจ้าถึงไม่เห็นใจพี่เลยอีดอกเนื่องจากอเจ้าเล่นเยี่ยงนี้ ตัวพี่ก็ไม่มีอะไรจะสั่งเสียแล้ว นอกจากของที่ระลึกก่อนจะจากกันในคราวนี้ ดวงฤทัยนี้ข้ามอบให้แก่เจ้าแม่นกกระปูดดูดมาไอสัตว์สงวน